สวัสดีครับผมวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับอยู่ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับนัดกันมาแล้วครับลุงดาวลำพูนนะครับกับเจนุช เพชรบุรีนะครับลำพูนกับเพชรบุรีนัดมาเจอกัน ตกลงซื้อขายกันได้26ตัวนะครับ วัวตัวผู้นะครับสูงประมาณ1.20 เมตรถึง1.25 เมตรนะครับชุดนี้นะครับ26ตัวครับหูสั้นๆนะครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับ ก็จะเป็นพวกไทยใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับราคาที่ขายไปนะครับ 22,800 บาทนะครับราคา ที่ตกลงซื้อขายกันนะครับ ชุดนี้26ตัวครับ ร่างกายใหญ่โตครับไปเพชรบุรีนะครับไปขายที่เพชรบุรีนะครับ นี่ เที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่ครั้งที่2นะครับที่เขานัดกันมาซื้อที่นี่นะครับ ตกลงปรงใจซื้อขายกันได้ครับผม26ตัวนะครับ เจนุชเขาไปลงให้ลูกคอกเขาครับ นี่นะครับ1.20 เมตรครับ1.20 เมตร นี่นะครับ26ตัวครับล็อกนี้จะขึ้นกี่ตัวครับ14กับ12นะครับชุดนี้มี12ตัวนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่ลุงดาวแบบนี้
โอ้มันก็ต้อง ประมาณ1 ปี
ผัดฟันยัง
ผัดฟันสองก็มี
ผัดบ้างไม่ผัดบ้างเนาะ
ปีขึ้นหมดแล้ว
ประมาณ1 ปีขึ้นไปนะครับอายุประมาณนี้นะครับ ลุงดาวไปรวมมาจากลำพูนนะครับลุงดาวซื้อแถวไหนบ้าง
คือสันป่าตองบ้าง แล้วก็แถวบ้านบ้าง
สันป่าตองเชียงใหม่อ๋อรวมมา
ก็ปรุงลงมา
ครับตลาดนัดสันป่าตองใช่ไหม
ครับ
ก็เรียกตลาดนัดฟ้าบดใช่ไหม
พระบท
อยู่อำเภอสันป่าตองทุกวันเสาร์เนาะ
ครับวันเสาร์
ครับแล้วตลาดไหนครับ
ก็มีตลาดแม่ย่อย เชียงใหม่
ครับผมวันอะไร
สันทรายหลวงอ่ะ
วันอะไรครับ
วันศุกร์
วันศุกร์ครับ ตลาดนัดของเชียงใหม่ก็ตลาดแม่ย่อยวันศุกร์ตลาดฟ้าบดวันเสาร์นะครับ
สองตลาดนะ
สองตลาดครับผม
มารวมกันไว้
ครับ แถวบ้านก็มีแต่พ่อค้าวัวตามบ้านก็มีนะ
แถวบ้านก็มีบ้าง ครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวขึ้นทีละตัว
เดี๋ยวไล่กันไปครับทำท้ายให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
มาทำท่าเนาะ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวมัดให้เรียบร้อยก่อน
เอาวนมาครับเอาวนมา ไปทีละตัวเดียวเดี๋ยวเราแต่ที่ทางนี้
ดูนะครับ เดินไปทีละตัวครับตามทางนี่ เอา ไปครับไปกินอาหารที่เพชรบุรีครับ อาหารดี ไม่ไปครับ ไปแล้วครับใช้ไม้กระตักแทงขึ้นไปแล้วครับ ไป ไปดูไป ไปดูไป ไปครับตามไปครับ ย้ำนะครับ 22,800 นะครับที่นี่นะครับ เขาไปเขาก็มีค่ารถค่าใช้จ่ายนะครับ ก็มีค่ารถค่าใบย้ายเหมือนกันนะครับ ปิดกันล็อกให้เรียบร้อยครับผม ยังใส่ได้อีกอ่ะ
ใส่ได้อีก ใส่ได้อีก
อ๋อเรียบร้อย14แล้ว มาอีกหนึ่งชุดครับผมชุดนี้12ครับ12ตัวนะครับ ไปแล้ว14นี่เอาอีก12นะครับ ดาวหลบมาครับ ดูนะครับ โตดีครับโยงดีครับขาใหญ่ยาว ไป ไป นี่ไปง่ายครับเห็นเพื่อนอยู่บนรถแล้วไปง่ายเลยครับนี่ เรียบร้อยนะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับชุดนี้นัดมาซื้อขายกัน ที่วังประจบเรานี่นะครับสะดวกสบายครับคล่องตัว จัดการให้เรียบร้อยครับผมชุดนี้26ตัวปลายทางเพชรบุรีนะครับ ไปอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ให้มีกำไรเยอะๆเดี๋ยวเจ๊นุชจะมาอีก
ไปให้มีกำไรครับจะได้มาหากันอีก <laughs>
ว่าไงพ่อใหญ่
ให้มีกำไรมั่งลุงดาวมาได้
เอามีกำไรก็รีบมาด้วย
คนซื้ออยู่ด้วยอยู่ได้คนขายก็อยู่ได้ แบ่งกันไปครับค้ากำไร สร้างเครือข่ายกัน เราไม่ได้ค้าขายกันครั้งเดียวนะ
ไว้ลำพูนตอบกลับไป
ไม้ลำพูนสู้ไม้เพชรบุรีไม่ได้เลย
ไม่ต้องตัดแล้วมั้งก่อน
บ้านก็มืดแล้วพ่อใหญ่เนาะ
ก็ประมาณทุ่มนึงละมั้ง วิ่งเรื่อยๆไง กลางวันเนี่ย ไอ้หลามเยอะเหลือเกินกลางวันนะ
<laughs> เอาไง แผ่นยางกันขาตก กันขาตก การสิ่งปฏิกูลตกหล่น <laughs>
นี่ใช่ไหม
เอาแผ่นนี้ใส่ยังไงกัน โอ้มีหลายแผ่นเหลือเกินครับ ทำให้เรียบร้อยครับก่อนออกเดินทางนะครับ ทำให้เรียบร้อยไปเลยสะดวกตรงไหนก็ทำตรงนั้นนะครับดีกว่าไปจอดข้างทางทำอะไรอีก จะได้วิ่งกันยาวๆไปเลยครับ ไม่ต้องแก้ไขเลยครับ โอเคฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมชุดนี้ไปเพชรบุรีครับขอให้อ้วนเร็วโตไวครับผมสวัสดีครับ